ตื่นเต้นมากนะครับสุดยอดเลยบรรยากาศสดๆนะครับ รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกของชีวิตครับตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ ครับการมาเที่ยวหมู่บ้านช้าง นะครับอยู่บ้าน ตากลาง นะครับตำบลกระโพ นะครับอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ มี
พลาย
มีพลายกับอะไรนะครับ
พลายมีมีพลายกับมีพัง
อ๋อพังพังกับไพตั้งกันไปเลยครับพังกับไพ่
อ่าพลายนี่คือสรรพนามคำว่าพลายนี่กับว่าพังนี่เป็นสรรพนาม
โอ้ ครับ
อ่าพลายนี่เป็นสร้างตัวผู้
โอ
สรรพ้นามคือนายอย่างสี่นะคันคนกับนาย
พลาย ช้างพลายงามอ๋
พังนี่ก็เป็นสรรพนามแทนตัวเมีย
อ โอ
คันภาษาคนก็คือนาง
้ ครับ
นางสาวอย่างสี่นะ
ครับ
เป็นสรรพนามเอิ้น
ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ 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 ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัว ใจ
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมาแล้วครับมาแล้ว บรรยากาศสดๆครับนี่ อยู่มองนี้ครับพี่น้องนี่หมู่บ้านช้าง นะครับซึ่งเป็นบ้านตากลาง ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ ซึ่งมื้อนี้สาวน้อยเพชรแพงได้มาทำการแสดงอยู่ตรงนี้ครับ หนุ่มโจก็เลยถือโอกาส นะครับ เชิญชวนแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงมาเมืองคลิปนี้ครับหมู่บ้านช้างเดี๋ยวลุงโจสิพาเที่ยวครับวันนี้ เอาละตามมาครับพี่น้องครับ นี่แหละครับนี่สดๆเลยหมู่บ้านช้างศูนย์คชศึกษา เป็นครั้งแรกของนุ่มโจครับที่ได้มาสถานที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเขาเข้าไปสอบถามเมืองครับ ตอนนี้ทำการซื้อตั๋วครับ กำลังทำการซื้อบัตรจองตั๋ว นะครับหมู่บัตร
ให้สิทธิ์คนพามาแล้วกัน
อ๋อค่ะ
เข้าชมศูนย์ คชศึกษาเมื่อนี้ครับโดยเป็นไก่ครับเนี่ยเจ้าของทินพี่นางครับสาวสุรินทร์เพื่อนแล้วเฮ้ยแล้วอยากอายพ่อพี่บีครับเนี่ยเอามา
สวัสดีค่ะ
พี่บินกับกับเจ้าที่เนื้อได้นี่พี่บีเกิดอยู่หมองนี่บ่คือว่าอยู่
เกิดเกิดอ่าแถวนี้ค่ะบ้านเกิดห่างจากนี่ไปแปด้กิโลค่ะ
โอ อ่าเป็นคนสุรินทร์ตัวสนะ
ใช่ คนสุรินทร์ถิ่นเมืองช้าง
อันนี้คือสิแมนเนียวสร้างได้นี่
เออ
เบื้องลักษณะนี่มีฟองพร้อม
แม่นอีหลีว่าลักษณะแม่นบ่เออแม่นแท้
เออ
กินออกแล้ว
เฮลี่มาเฮลี่ ครั้งแรกของนุ่มโจครับนี่ ถือว่าเป็นบุญตาพร้อมครับ สร้างนี่หายากเด้ บ่ธรรมดาเด้ตอนนี้โอ้ พี่นางเป็นคนบ้านยังก็ครับ
กระโพ
บ้านกระโพห่างจากตรงนี้กี่กิโลเมตรครับเนี่ย
สอง
สองกิโลเมตร
เป็นบ้านตำบล
อืม โอ้นั่นครับนั่นเพิ่นสิแสดงเพิ่นสิหยังบ่นี่ หรือบัตรแบบว่าให้เฮามาเยี่ยมชมมือถือเนาะเห็นบ่
นี่สนามแสดงอยู่นี่
อ๋อเสียบัตรแล้วก็ต้อง มีไม่มีเวลา
อืม
อันนี้บัตรแปลว่าคือเสียเขามาแล้วนะแล้วแต่เจ้าเจ้าสิญญาไปนี่นี่รอบบ่ายสองนี่เด้
แมน เออ
เอ
รอบบ่ายสอง
อ รอบบ่ายสอง แสดงว่าเฮาก็ต้องไปเรื่อยพักผ่อนหย่อนใจ ตอนนี้เฮาสิย่างเข้าไปในสถานที่ลานแสดงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาแสดงนะครับ สิบสี่นาฬิกา นั่นคือเวลาทำการแสดงครับ สงสัยอัศจรรย์นี่ก็สิแม่นเฮาสินั่งอยู่แถวนี้เนาะ โอ้กว้างตัวนี้ไหม โอ้แล้วก็แม่นอีก ที่ตรงนู้นคืออะไรพี่
นู่น
อ๋อ
ย้ายไปอยู่นู่นหมดเลย
นี่กำลังสร้างอีก นั่นแหละเออเออนู่นน่ะ เป็นแบบสเตเดียมเลยตัวเนี่ย เป็นพิพิธภัณฑ์นะ อ๋อเอาเราจะขี่บนนี้ได้อยู่ดินี่ ไปเข้าไปขี่แบบนี้ปะ ขี่ขี่ขี่ไป ใช่ใช่ใช่ไป เออนี่นี่นี่จะขึ้น ไม่ได้ขี่นานแล้วไม่ได้ขี่ช้างนานแล้ว เจอแล้วครับสถานที่ติดต่อครับ
ลำมาเพียง
อ๋อถ้าเราจะขี่ช้างนี้บัตรราคาเท่าไหร่ครับ
ผู้ใหญ่คนละหนึ่งร้อยค่ะ
ผู้ใหญ่คนละหนึ่งร้อยผู้ใดสิขึ้นน้ำเป็นหมูเนี่ย เย่ขึ้นบ่พี่บี
กิน
เออเอาพี่ไปยี่ลี่เอาออกมา พี่บีบ่กล้าบ่พี่นั่งบ่กล้าบ่ <laughs> มันหอน อ่าไม่ได้ขี่นานละสองคนครับ
ขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ ให้ตั๋วควานช้างด้วยนะคะ
อ๋อไปรอเลยเนาะ นี่แหละครับต้องไปรอตรงนี้ ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นแล้วครับมาเลย ตอนนี้ขึ้นมารอครับพี่น้องครับนี่ขึ้นมารอ โอ้ครั้งแรกในชีวิตด้วยนี่ นะครับแต่ว่าตอนเล็กๆเคยขี่อยู่ครับ ที่ว่าครั้งแรกในชีวิตก็คือที่มาหมู่บ้านช้างนะครับ เอาแล้วครับสร้างมาแล้วครับพี่น้องครับสร้างมาแล้วเดี๋ยวจะไปขึ้นสร้างก้อนนะครับเป็นกำลังใจนะขอกำลังใจนะครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับ ไปแล้วครับบัดนี้ อ่าเยลี่เบาะหนึ่งนั่งสองเบาะสองนั่งสาม ไปแล้วครับอันนี้เอาบัตรให้ควานช้างไปเด้อคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อรักษา ไปแล้วครับบัดนี้
โอเคเนาะ
ครับ
อืม
ขอเรียกว่าคุณพ่อแล้วกันเนาะควานช้าง
ครับ
ครับสวัสดีครับควานช้างครับผม
สวัสดีครับ
ซื้ออย่างเนาะคุณพ่อครับ
ซื้อลี่ครับ
หืม
ซื้อลี่คือกันแหละครับ
ซื้อลี่เอ้า
โอ้
เอ้า
พญลี่เมื่อกี้สร้างพญลี่
ควานช้าง
เมน
พ <laughs> ยลี่ขี่สร้างพยลี่
โอ้พญลี่มาจากกี้สร้างพญลี่
โอ้
โอ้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 
ช้างตัวนี้ชื่ออะไรครับคุณพ่อครับ
ชื่อทองใบพังทองใบ
โอ้พังทองใบ
ตัวเมียนะ
เพราะว่าอยู่ใน YouTube มีคนบอกว่าหนุ่มโจไปไทยไทยท่องใบไหม
ตัวนั้นเป็นพลายทองใบ
โอ้
มันมีพังกับมีพลาย
มี
ไป
พลาย
มีพลายกับอะไรนะครับ
พลายมีมีพลายกับมีพัง
อ๋อพังพังกับไพ่ตั้งกันไปเลยครับพังกับ
พังพังกับไพ่
อ่าพลายนี่คือสรรพนามคำว่าพลายนี่กับว่าพังนี่เป็นสรรพนามพลายนี่เป็นสร้างตัวผู้
ไพ่ โอ้ โอ
สรรพ้นามคือนายอย่างสี่นะคันคนกับนาย
พลาย ช้างพลายงามอ๋
พังพัง
พังนี่ก็เป็นสรรพนามแทนตัวเมีย
อ โอ
คันภาษาค้นก็คือนาง
ครับ
นางสาวอย่างสี่นะ
ครับ
เป็นสรรพนามเอิ้น แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือสีโด
สีดอ
ตัวผู้ไม่มีงา
โอ้ตอนนี้ผมเริ่มเป็นยกเยกยกเยกแล้วครับเนี่ยยกเยกไส้ขวาแล้วครับเนี่ย โอ้ตื่นเต้นครับนี่เคยขี่ตั้งแต่ตอนเป็นน้อยๆนะครับ ยกเยกยกเยก โอ้ ตื่นเต้นครับไอ้ช้างตัวนี้ชื่อพังทองใบเนาะ
ครับผม
ครับตัว ตัวตัวผู้หญิงตัวแม่
ครับอายุยี่สิบปี
อายุยี่สิบปี ขอกำลังใจนะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นครับนี่
ทองใบอยู่พูดเห็นบ่หัวไวๆอยู่อันนั้น
โอ้
โอ้น้องชายทองใบชื่อท่านใจ
น้องชายจริงๆนี่บ่
ครับน้องชายจริงๆชื่อท่านใจ
โอ
มีงาน
้ทันใจ
โด
พอลี่นี่ ช้างทั้งหมดนี่ไม่อีกตัวครับหมดหมดในหมู่บ้านช้างเลย
โอ้มีหลายตัวครับ
ประมาณห้าสิบแปดสิบร้อยนี่ทอดว่า
พระ อ่าทางเอาเอาเขตเขตเขตตำบลกระโพเขตท่าตูมนี้ดีกว่า
อ่ะเขตท่าตูม
เขตท่าตูมมีก็ประมาณหกร้อยถึงแปดร้อยตัว
ปา
ก็จะกระจายกันไปอยู่ทั่วๆไปอยู่แถวพัทยามั่งไปอยู่แถวภูเก็ตมั่ง
ครับ
ไปอยู่อยู่นี่ก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
ไปอยู่ภาคเหนือก็ส่วนหนึ่ง
อื
ต่างคนต่างแยกย้ายไปอยู่ตามสวนตามป่า
ม
ทำมาหากินเนาะ
แล้วอยู่ในศูนย์นี่ศูนย์คชศึกษานี่มีประมาณกี่ตัวครับคุณพ่อครับ
ครับ ศูนย์โคชศึกษานี่ก็มีเจ็ดสิบกว่าตัว
เจ็ดสิบกว่าตัวแล้วไปอยู่ไหนหมดครับผมเห็นประมาณประมาณสิบ
แต่ก่อน ก็ ก็ปลูกไว้เรียงรายกันตามนี้แหละ
ปาด
มันจะมีอยู่สามกลุ่ม
อืม
กลุ่มช้างแสดงอยู่ตรงนี้
โอ้มีกลุ่มช้างแสดง
พอถึง ถึงเวลาแสดงเขาก็ออกมาแสดงไม่จบเขาก็กลับบ้าน
โอ้แยกแยะออกแล้วพักที่ไหนครับ
พักบ้านบ้านช้างเป็นของใครของมัน
ช้างเนี่ย
เลิกงานก็เอากลับบ้านตัวเอง
อ๋อเลิกงานก็คืออยู่บ้านใครอยู่บ้านมัน
ครับเป็นของใครของมัน
เป็นของอันนี้เป็นของเราเนาะอันนี้
อ่ะ ใช่ครับไอตัวโครงการนี่เป็นของอบจสุรินทร์
อ๋อโอ้โหตัวนั้นกำลังก่อสร้างกัน ยิ่งใหญ่อลังการเลยเป็นเป็นกำลังสร้างยังครับควานช้างครับนั่น
อ่าโครงการตัวนั้นเป็นโครงการที่เป็นโครงการต่อยอดมาจากตัวนี้แหละ
ครับ อืม
เด่นเด่นไปแสดงได้
บัดนี้สิสิง่ายที่ป่ะครับเนี่ย
แม่นครับ
โอ้โห
เด่นเด่นกับยากไปข้างใน
อลังการมาก สถานที่ตรงนี้นี่กว้างขวางประมาณกี่ไร่ครับ
ถ้าพื้นที่จริงๆก็สามพันไร่ที่เขามอบให้นะ
อ่า
พื้นที่เป็นของป่าไม้
ครับ
โครงการเป็นของอบจ คือเขามอบให้ช้างทำโครงการเกี่ยวกับช้างแก้ปัญหาช้างเร่ร่อน
อื
ให้ช้างอยู่กับที่ไม่ต้องไปเดินตามเมือง
ม ครับ
อย่างตัวนี้ก็คลอดได้สี่เดือน
อืมตัวเล็กในสี่เดือน
ครับ ตัวนี้พี่เขานี่คนตัวที่สอง้
โอ
เดี๋ยวจะประมาณแปด
พ่อแหลมไปเล่นบังไฟครับพี่น้องครับพ่อแหลมบ่ได้มานำยายแหลมเราบ่ถือเราสร้างมือลี่
แสดงเมื่อเมื่อนี้
เอาอีหลีพาไปเมืองสร้างวันนั้นนี่เพิ่นเพิ่นเล่ายัน
เมื่อนี้ผมก็ต้องพาลูกพาเมียมาเบิ่งอีกที่สัน
โอ้พ่อกันครับ พ่อกันพอดีพ่อกัน
เออ บ้านผมอยู่ไกลอยู่ห่างจากนี่ไปขี่ช้างไปประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงบ้าน
โอ้โอ้
คันขี่รถก็ประมาณยี่สิบกว่านาที
ถ้าขี่ช้างนี่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ขี่ช้างกลับบ้านนี่ตอนแรก
อืม แล้วเลี้ยงช้างมาตั้งแต่อายุกี่ปีครับ
อ่าจริงๆแล้วกับผมนี่ก็คือครอบครัวผมนี่ก็
ควานช้างครับ
มีช้างมาก่อนเนาะ
โอ้อยู่กับช้างมาแต่ไหนแต่ไรเลย
ผมก็คลุก อ่าตั้งแต่
เหมือนหนุ่มจู่อยู่กับหมอลำมาแต่น้อยเลย
แมนครับครอบครัวผมมีช้างก็เลี้ยงช้างมาตั้งแต่ผมก็อยู่วัยเรียนก็ไปเรียนวัยทำงานก็ไปทำงานแถวกรุงเทพกรุงไทยพอ อายุหลายก็ พอเฮาอายุหลายแม่นบ่
ครับ
เออคือเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยเลี้ยงช้างบ่ไหว
อื
ผมก็ต้องมาสืบทอดแทน
มต้องมาสานต่อ
แมนครับผม
แล้วทั้งบ้านนี่มีช้างกี่ตัวครับ
ของผมเหลือตัวเดียว
โอ้เหลือตัวเดียว
ตัวนี้นี่ผมรับมูลมาจากพ่อได้นี่
รับมูลมาจากพ่อบูชามาจากพ่อ
รับมรดกมาจากพ่อ อ่า คือเป็นมรดกตกทอดให้คือว่าเล่าเฒ่าแล้วเนาะแปดสิบเก้าสิบแล้ว
มรดก
ต้องมอบมรดกให้ลูกให้ยังสานต่อไป
อืม
เพราะว่าของพวกนี้มันต้องโอนคือรถคือเรือคือที่ดินนี่แหละต้องโอนให้แบบนั้น
โอ
เออมันสิมีไมโคร้ชิปอยู่นี่มีพิมพ์มีตั๋วคือกัน
ครับ
บ่หลอดทองบ่ หลอดทองสร้างบ่ผมสิพาหลอด เอาเลยเอาใช่
รอดรอดก็ดีครับรอดก็ดีครับ
เก้าสิบเก้าบาท
ครับ
ครับผมเวลาลงเดี๋ยวผมพาหลอด
ถือว่าโอกาสมาลอดทองช้างพร้อมครับ
เพราะว่าเพราะว่าคนคนแถวนี้เขาสิมีความเชื่อว่าหลอดทองสร้างนี่เสริมดวงเสริมบารมีเฮา
เสริมดวงเสริมบารมีเนาะ
อ่าครับเวลาหลอดเฮาก็อธิษฐานเอาขอพรเขาเอาว่าอยากได้อิหยังให้สำเร็จอิหยัง
ครับ
ขอพรเขาเอา
ครับ แล้วมากี่โมงกลับบ้านกี่โมงครับเนี่ยคนช้างครับ
อ่าจริงๆนี่ก็เขางานแปดโมงเลิกงานสี่โมง
เลิกงานสี่โมง
เอออันนี้เป็นศาลประกรรม
ศาลปากกรรมก็คือ
คือศาลประกรรมนี่คนเลี้ยงช้างนี่ต้องนับถือศาลประกรรม
ครับ
คือคำว่าประกรรมเนี่ยก็คือว่าศาลประกรรมเนี่ยคือว่าบรรพบุรุษเฮาสมัยก่อนเคยมีสายมีหยัง
อื
ที่ล่วงลับไปแล้วนะมีประกรรมสร้าง
ม ครับ
ต้องนับถือประกรรมสร้าง
อันนี้ครั้งแรกของชีวิตเลยครับ ที่มาตรงนี้ สุดยอดครับดีใจหลาย ช้าง เชือกนี้ได้ได้แสดงไหมคุณพ่อครับ
อ่าของผมนี่เป็นกลุ่มช้างบริการช้างที่ใส่แยงยังสี่เด้อ
อืม ครับ
คือยืนอยู่โซนนี่เขาเอิ้นกลุ่มช้างบริการ
กลุ่มช้างบริการ
ช้างบริการแขกทั่วแขกนี่แหละ
กลุ่มช้างประชาสัมพันธ์
อ่าแล้วก็มีกลุ่มช้างแสดง
เอากลุ่มช้างแสดงที่ว่าแยกแยะเนาะที่ว่าแยกเป็นกลุ่มใครกลุ่มมัน
<coughs> แล้ว อ่าครับมีแล้วก็มีกลุ่มช้างอาบน้ำซึ่งไอ้กลุ่มช้างอาบน้ำนี่ไอ้ไอ้ไอ้ตัวโครงการมันยังไม่เสร็จ
โอ้
เลยก็ยังไม่ได้เล่นตรงนั้น
ครับ อืม
ตอนนี้ก็มีแค่สองกลุ่มช้างแสดงกับกับช้างบริการ
ครับ
ตรงนี้บริการแขก เดี๋ยวมาหลอดมองนี่ได้ครับเด้อ
หอดแล้วครับวันนี้หอดบังสีลงแล้วครับโอ้ ตื่นเต้นนี่ลีครับพี่น้องครับเนี่ย เออ
เขาเทียบมันคือ
อันนี้เรียกว่าอะไรฮะตรงที่เรานั่งนี่ที่ผมนั่ง
อันนี้เรียกว่าเกยเกยขึ้นช้าง
เกยเกยขึ้นช้างเนาะ
ครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าแยงนั่งตัวนี้ครับ
ครับ อืมเอาขอบคุณข้อมูลดีๆจากควันลีเนาะพอลี่ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณน้องพังพอน้องน้อง
ครับครับ ทองใบ
น้องทองใบน้องทองใบโอ้ยน่ารักมากเดี๋ยวจะลงไปลอดท้องช้างเนาะ
ครับ
ครับ
โอเค มาผู้คุยระบบ
เดี๋ยวน้องโจสิไปลอดท้องช้างต่อครับเอาเลิกเอาใช่
ครับขณะนี้
ตื่นเต้นครับ
ขณะนี้ขณะนี้บอส
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
บอสกำลังจะลอดท้องช้างเอาโศกเอาไส้เอา
มาครับมา
เอาไปเลยเนาะ
ครับครับเดินจับเดินจับเออปวด
เอา เป็นไงเลย ฮะ เป็นยังไง
ตื่นเต้นครับ ครับ อันนี้อุดหนุนอ้อย
จ้ะ สามมัดห้าสิบเลยค่ะ
สามพันห้าสิบเนาะ
จ้ะ
อันนี้ให้เลยเนาะ
ให้เลยค่ะ ให้เป็นท่อนก็ได้ ให้เป็นมัดก็ได้แล้วแต่
ให้อาหารช้างครับ เออ ช้างพังทองใบ เพื่อนได้กินอาหารแล้วครับอร่อยอร่อย เป็นเต้าหู้เนาะพี่น้อง เพื่อรอเวลาช้างแสดงครับ สิบสี่นาฬิกา เดี๋ยวสิว่าแฟนคลับนะครับมา ชมพิพิธภัณฑ์ นะครับพิพิธภัณฑ์ช้าง มาเมืองข้อมูลความรู้ต่างๆครับ ปะกำ หนังปะกำหรือเชือกปะกำอุปกรณ์จับสร้างครับนี่ ผลิตจากหนังกระบือสด ป้าน เฮ็ดจากหนังควายครับนี่ หนังกระบือสดจำนวนสามตัวนำมานำมาริ้วเป็นเส้น กว้างขนาด สองคูณสามนิ้วความยาว สามสิบถึงห้าสิบ เมตรแล้วพันเป็นเกลียวไปนำไปตากแดดแห้ง เดี๋ยวไปเมือง สร้างน้อยครับ แม่กับลูก น่ารักจัง อืมน่ารักมากครับ อืมตัวเล็กๆน่ารักน่ารักจัง น่ารักจัง น้องลำเพลินตัวนี้
แม่บอกว่าน้องมันจะน้องมันจะ
ตัวเล็กปอกเปลือกนะครับ
บุหลายมาลูกมาบุหลายมาเร็ว
มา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 
นี่อยู่นี่ลูกอยู่นี่
มามามา
ขี้ดื้อขนาดเลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ลูก
มามามาน้องลำเพลิน มาน้องลำเพลินมามามา ไหนลูกกินมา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  มามามาบนหลายมาเอานี่เอานี่มันกินอยู่มันกินอยู่มันข้ากินอยู่ เอาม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 าเนี่ย
อย่าไปเล่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไป
มามามา เพิ่นกำลังเคี่ยวเปลือกออกอยู่นะ อ้าวลูกไม่ได้ปอกยากนี่อ่ะอ่ะ
หลาย คุ้มแต่ลูกกินคักแน่แท้
ก็เลยปอกเปลือกไหมคะต้องปอกก่อนค่ะ
โอ้ยจะได้กินมัน
ไอ้กลมหนาไปใส่แล้วนะเพิ่นอยู่นั่นน่ะ อันนี้อันเด้
ไปเลยไปกับไปเลย
เอานี่แม่นี่แม่
มานี่นั่นนั่น
เอานี่นี่
มามามา
นี่เพิ่นได้กินแล้ว
แม่ไปเยี่ยมเยี่ยมที่เท่า
พี่คะยัดใส่ปากเลยเก็บยัดใส่ปาก อ่ะ อ่ะ
แสดงว่าเขายังกินไม่เป็นบ่ไม่จังไหน
คืองวงเขายังกำลังหัดใช้งวงใช้อะไรค่ะกล้ามกล้ามเนื้อยังไม่
สี่เดือนเนาะ มาแล้วครับมาแล้วครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ตื่นเต้นมากนะครับสุดยอดเลยบรรยากาศสดๆนะครับ รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกของชีวิตครับตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ กับการมาเที่ยวหมู่บ้านช้าง นะครับอยู่บ้าน ตากกลาง นะครับตำบลกระโพ นะครับอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ